เทวดาองค์นั้นสื่อกับท่านได้หรือเปล่า
เออใช่ใช่สำคัญ
เคยมีบุญวาสนากันมาหรือเปล่า
มีเขาเรียกว่ามีบุญวาสนาอุปถัมภ์ค้ำชูกันได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมอืม อืม อืม
เหมือนอย่างเราเนี่ยไปกราบรัชกาลที่
ครับ
อืม
5แล้วก็เคยลงหนังสือพิมพ์ว่าเราเนี่ยปาฏิหาริย์ของพระองค์ท่านได้ช่วยอะไรเราบ้างก็มีบางคนที่บอกเอ๊ะเขาไปกราบมาตั้งหลายครั้งไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
อ่าใช่
ใช่ครับใช่
นั่นแสดงว่า
เรา
ไม่ได้มีการอุปถัมภ์ค้ำชูกันมา
อาจจะเป็นข้าราชบริพารของพระองค์ท่านก็ได้นะสมัยนั้น
นะก็ไม่แน่
ครับ
อาจจะชั้นปลายๆเออ
ไปกราบขออะไรท่านก็จะมาใช่
อาจจะเป็นไปได้
คือท่านก็จะเมตตาเป็นพิเศษแล้วท่านเหมือนกับว่าจะช่วยส่งเสริมได้
อืม อืม อืมอืม
ช่วยส่งเสริมให้ได้
เพราะว่านี่มันมีผู้ใหญ่บอก
ค่ะ
ใช่
ผมหลายคนว่าเอ๊ะทำไมผมอย่างสมมติผมมีอาจารย์คนหนึ่งเป็นครูบาอาจารย์เป็นพราหมณ์อยู่ที่ทางเหนือ
อืม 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 อืม
เก่งมากเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองไทยไปหาเยอะ
อืม
ผมก็เอ๊ะทำไมพราหมณ์ไม่ช่วยผมสักที
อืม
ทั้งที่ช่วงนั้นผมก็ที่ผมบอกว่าเริ่มมีปัญหาทางธุรกิจวิ่งหาผู้วิเศษหาอะไร
อ่าอ่า
ก็ไม่ช่วยผมผมก็ไปลองวิชาพราหมณ์นี่เป็นปีเลยนะ ต้องบอกก่อนผมเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ยใช้กับผมไม่ได้
อืม
ผมต้องบอกว่าไม่เชื่อต้องพิสูจน์
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะไปหาผู้วิเศษหาใครผมจะไปลอง
อืม
ไปดูว่าท่านเก่งจริงตามที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ปรากฏว่าท่านก็พูดมาว่า ครูคือพูดภาษาแบบ
ไทยๆนะ
ไทยๆบอกครูบาอาจารย์มึงเยอะกูขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกัน
อืม
พูดอย่างนี้เลยก็ไม่ช่วย
อืม
ผมก็เคยแล้วก็ไปเจอเจ้าของโรงแรมเพชรงาม
อ่าฮะ
ท่านสื่อกับทางพวกนี้ได้ท่านก็บอกอ๋อเขาคนละสายกับคุณ คุณไปขอเขาเขาก็ไม่ช่วยหรอกถึงเขาช่วยเนี่ยมันก็เหมือนกับมันยาก
อืม อืม อื
มันยากที่จะทำให้วิบากกรรมตรงนั้นของเราผ่านไปได้
ม เออใช่ใช่
คุณต้องไปหาสายของ
มันเหมือนในจิ๊กซอว์มันต่อกันไม่ติดแต่
บรรพบุรุษที่คุณสร้างไว้
มันต่อไม่ติดยังใช่ต้องมานั่งจูนกันใหม่
มันคนละตัวกัน
ครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคนที่ไปขอพรเนี่ยก็อยากจะบอกว่า
อืม
บางครั้งเนี่ยองค์นี้เราขอไม่ได้องค์นี้เราขอได้
อืม อืม
เราก็ไปขอกับองค์ที่เราขอได้แล้วกัน
อืมอืมอืม
ใช่
แต่ที่ให้ดีที่สุดก็คือเราต้องทำความดีเป็นพุทธบูชา
อืม อืม ใช่แต่บางผมว่าบางคนเนี่ยท่านคงหมั่นไส้เหมือนกันนะ
ให้กับท่าน
สมมติคุณขายของอยู่หน้าวัดวันวันนึงคุณไม่เคยเข้ามาทำบุญในวัดเลยคุณขายดีโอ้ขายดีไปเทน้ำเทท่าปาดเหงื่อคนนั่นพอขายไม่ดีวันเข้าวัดโอ้จะบอกโอ้ขอ แล้วหยอดตู้ 20 บาท
ขอให้ถูกหวย รางวัลที่หนึ่ง
มันจะเอาเป็นล้าน
<laughs> ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ
บ้า
เพราะจริงๆเนี่ยผมว่าการทำทานเนี่ยควรจะทำตลอดเวลาที่มีโอกาส
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ใช่
คือเวลาเราไปไหว้พระไหว้เจ้าหรือไหว้ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปหา
เออ อืม ใช่
เจ้าสำนักหรือไปหาคนที่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่จำเป็น
เก่งๆ
เออ
เราไปถึงเราเจอตู้บริจาคแล้วก็ใส่
ใช่ผมเนี่ยประจำผมจะมีเศษตังค์ผมเนี่ยแบงค์20ผมรู้ผมจะไปถ่ายละครแล้วผมขับรถผ่านอะไรผมก็หยอดผมเลยเดินหยอดแล้วผมก็กลับบ้านจบ
ผมก็ว่ามากบ้างน้อยบ้างเราสรางไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะกลับมาเอง
ไม่จำเป็นหรอก้ เออ ใช่
เราอย่าเพิ่งไปหวังว่าเอ้ยเราสร้างวันนี้เราต้องได้เดี๋ยวนี้ผมคิดว่า
เออ อ่า คนไทยเป็นอย่างนี้เพราะวันไหนทุกข์ถึงจะไป
ไม่เห็นโรงเขาเรียก
ใช่
ไม่เห็นลงศพ
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่ง
ไม่หลั่งน้ำตาเพราะ
ไม่หลั่งน้ำตา
น้ำตา
ความมีความสุขเราวัดเอ้ยไปวัดกันนะโอ้ยไม่เอารถติดแน่
มักจะเป็นแบบนั้นแหละครับ
เออแปลกอืม
ใช่ ค่ะ
อืม
ทีนี้เนื่องจากอาจารย์กีฏะเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวกับอัญมณี
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็ต้องถามว่าแล้วอัญมณีเนี่ย
อืม
ใครจะต้องใช้อัญมณียังไงถึงจะเป็นโฉลกที่ดีเป็นโชคดีสำหรับตัวเขา
อืม อ่า อ่าหนึ่งครับ
ก็ที่ผมเคยพูดอย่างแรกเลยก็คือ
เออ
ดาวประจำตัวพอคุณรู้ว่าคุณราศีอะไรเกิดราศีอะไรดาวอะไรเป็นดาวประจำตัว
ดาวประจำตัวใช่ เออ อืมอืม
เอาอย่างพี่ราศีเมษ
ราศีเมษก็ต้องใช้พวกโกเมน
อืม
เพราะว่าดาวอังคารเนี่ย
เออเออ
ไอ้ดาวประจำตัวคือพวกโกเมนพวกทับทิมแดงพวกพลอยแดง
อืม
อันนี้เป็นดาวประจำตัว
คุณต้องมาดูอีกทีนะอย่างผมราศีกันพออาจารย์ไปเช็คฟังตกราศีมีน
อ๋อไม่ใช่ฮะแม่ต้อยผูกดวงแล้วเป็นราศีเมษ
อ๋อราศีเมษเหรออ๋อเออ
เมษเอาต้อยเมษเลย
เป็นราศีเมษ
อ๋อถูกแล้วเหรอแต่บอกยังไม่มีเวลา
ครับ อ๋อผูกไว้ตั้งแต่
ไม่ส่งไว้ตั้งแต่
เออเหรอ
คราวที่แล้วแล้วครับ
อาทิตย์ก่อนโน้นไง
เออ เหรอ
กุมจันทร์มหาจักร
มาออกก็เลยฝาก
อืมอืม
แม่ต้อยกุมจันทร์มหา
แล้วก็ใช้อะไรราศีเมษใช้อะไร
ต้องใช้พวกเนี่ยพวกทับทิมแดงพวกโกเมน
โอ
กุมจันทร์ม้หาจักรนี่แปลว่าอะไร
อืม
คือดาวจันทร์เนี่ยดาวจันทร์อยู่ราศีเมษ
อืม
เป็นมหาอยู่ได้ตำแหน่งมหาจักร
อืม
ตรงนี้เนี่ยจะมีแต่ในโหราศาสตร์ไทย
อืม
แล้วตำแหน่งมหาจักรเนี่ยทุกคนเนี่ยจะเข้าใจผิดว่า
อืม
ถ้าดวงดาวอยู่ตำแหน่งมหาจักรจะเป็นมหาจักรไม่ใช่
อืม
ต้องลัคนากุมด้วยถึงจะเข้า
โอ้
อื
ตำแหน่งมหาจักร
โอ้โหหลายหลายหลายท่าน
ม
คือมันมีเงื่อนไขไง
อืมอืม
แล้วผมถึงบอกว่าครูบาอาจารย์สมัยนี้เนี่ย
อ่า
อืมอืม
ไม่รู้จริงบ้างหวงวิชาบ้าง
อืมเออใช่ใช่ใช่
ไม่เขียนให้ละเอียดบ้าง
อืม
ดาวราชาโชคเนี่ย
อ่า
บอกโอ้มีดาวราชาโชคตั้งหลายดวงจริงๆเนี่ยคนเรามีราชาโชคได้ดวงเดียว
อืมอืม อ่า
แล้วราชาโชคเนี่ยต้อง
เออใช่
คืออะไรต้องหาให้เจอ
เป็นดาวจากภพที่ 10มาอยู่ในตำแหน่งราชาโชค
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าพอดาวอยู่สถิตราชาโชคบอกคนนี้มีราชาโชคไม่ใช่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทีนี้ถ้าราศีเมษเนี่ยเป็นโกเมนเป็นทับทิมแดง
ใช่ อ่า อ่า
ครับ
แล้วราศีต่อไปฮะพฤษภ
ถ้าเป็นพฤษภเนี่ยพฤษภส่วนใหญ่จะเป็นพวกสีประภัสสรเป็นพวกเพชร
อันนี้ อืม
เป็นพวกเพชร
อ่า
แล้วถ้าเป็นเมถุนเนี่ย
อ่าอ่า
จริงๆเมถุนกับกันเนี่ยดาวพุธเป็นเจ้าเรือน
อืม
ก็จะใช้พวกสีเขียวพวกหยกพวก
อืม อืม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 
มรกต
อืมค่ะ
อืม
ถ้าไล่มากรกฎเนี่ยกรกฎเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำแล้วก็เป็นต้นธาตุ
อ่า อ่าฮะ อ่า
ของพวกเขาเนี่ยต้องใช้พวกไข่มุก
อืมอืมอืม
อื
พวกสิ่งที่มาจากน้ำพวก
ม
อ่า
ไข่มุก
ค่ะ
ปะการังก็อาจจะเป็นสีออก
เออ อืม
อืม
ขาวๆนวลๆสิงห์
มาถึงสิงห์
กรกฎราศีสิงห์
เนี่ย เป็นธาตุไฟกลางธาตุดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์
อืม อืม
พวกนี้ต้องใช้ทับทิม
อ๋อ
ต้องใช้พวกทับทิม
อาการผ่านไปแล้วอาการเป็นราศีตุล
ตุ
ตุล
ลเนี่ยใช้เหมือนกับราศีพฤษภได้เพราะดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์เหมือนกันแต่ตุลเนี่ยสามารถใช้ได้อีกตุลกับพฤษภใช้ได้อีกตัวหนึ่งคือพวกสีฟ้า
อ๋อ อ๋อ
สีฟ้าสีน้ำทะเลอะไรพวกนี้
อ่
ตุล
ใช้ได้
าฮะ
ราศีพฤศจิก
พฤศจิก
พิจิก
พิจิก
กับเมษเนี่ย
อืม
ดาวอังคารเหมือนกัน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นใช้พวกโกเมนใช้พวกพลอยแดงเหมือนกัน
อ่า
อันนี้คือดาวประจำตัวเขา
แล้วธนูล่ะ
ค่ะ
ธนูกับมีน
อ๋อ
คราวที่แล้วพูดไปแล้วเหมือนกันเลยก็คือดาวพฤหัส
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วมัน
เนี่ยต้องใช้บุษราคัมพลอยเหลือง
อืม ราศีมังกรล่ะ
มังกรเนี่ย เป็นราศี ของดาวเสาร์
อืม
ดาวเสาร์เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้พวกสีค้ำๆดำๆก็เป็นพวกนิน
อืม
นี่
อืม
เป็นหลัก
อืม
แล้วก็ราศีกุม
อืม
อีกอันเดียว
กุมเนี่ยคราวที่แล้วไม่มีคนทางบ้านถามแล้วผมจำชื่ออัญมณีไม่ได้
อ่ะ <laughs> เออ
ผมจำได้แต่ว่าไอ้สีเมฆ
อเมทิ
เออใช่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 
หมอก สีเมฆหมอกสีเทาๆมันไม่แน่ใจ
สีเมฆหมอกสีเมฆหมอกเออใช่ใช่
อ๋อ
ว่าเป็นเพทายหรือไพฑูรย์ไอ้สองตัวนี้ผมไม่แน่ใจแต่คือสี
เออเออ เออเออ
สีเมฆหมอกสี
เมฆหมอก เม
ไม่หมอก
ฆหมอก
เมฆหมอกเพทายเหรอ
เพทาย
เพทายใช่ไหมจ๊ะ
เพทายเพทายตะวันสายเออเออเออได้ได้ได้อ่า
เดี๋ยวรับสายหน่อยได้ไหมคะรับสักสายหนึ่งแล้วเราจะพัก เพื่อให้ท่านถาม
อ่าอ่า อ่า
เข้ามาในช่วงต่อไป
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการพี่ม้านภาหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะนะคะไม่ใช่ค่ะ นะคะ
เหรอคะใช่ 02 784 6054 หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ของพี่ม้าจบไปแล้วนะคะค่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 ะ
อ๋อก็คือพี่อาจจะมีเวลาเหรอคะ
ค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะ
เช้าเช้าค่ะ
นะคะ
เวลาถึงประมาณกี่โมงคะพี่ทราบไหมคะ
เช้าเช้า เช้าเช้า 7 โมง
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบนะคะรู้สึกจะช่วงเช้าเช้าค่ะนะครับประมาณ 9 โมงกว่ากันนะคะค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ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 
ค่ะเอาอย่างนี้เราเบรกดีไหมคะอยากให้ท่านผู้ชมที่อยากจะถามอะไรอาจารย์กีฏะเนี่ยในช่วงต่อไป
ค่ะ อืม อืม ใช่ใช่ใช่โอ้ยังมีเรื่องถามอีกเยอะแยะเลยนะครับ
หมุนเข้ามาได้เลย อ๋อ
คือผมอยากให้ทางบ้านเนี่ยถามปัญหาเกี่ยวกับ
เดี๋ยว
โหราศาสตร์ที่ท่านข้องใจ
อืมอืม
ว่าท่านข้องใจอะไรบ้างเรื่องเกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์ว่าเป็นอย่าง
เออเออ เออเออ
อืม
นั้นท่านเชื่ออย่างนั้นอะไรเป็น
เออใช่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 
อืม
ผมอยากให้ถามเข้ามา
เอารับสักสายหนึ่งค่ะ
รับ สายรับสายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าไงคะ
อยากจะถามว่าราศีตุลใช้อะไรคะสีอะไรคะถึงจะเหมาะค่ะ
ราศีตุลอ๋อ
ครับราศีตุลถ้าดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ตรงนี้เนี่ยใช้พวกสีประภัสสรกับสีฟ้าก็คือพวกเพชร
ค่ะ
เพชร
เป็นเพชรแล้วก็พวกอัญมณีสีฟ้า
กับ
อ่า
อัญมณีสีน้ำเงินไหม
สีฟ้า
ฟ้าน้ำเงิน
ไพลิน
เพชรค่ะ
ไพลินแต่ก็ต้อง
ไพลินกับเพชร
ใช้น้ำเงินสดนะฮะ
อ๋อ
น้ำเงินสด
เพราะถ้าน้ำเงินเข้มเนี่ยมันจะไปเข้าโทนของดาวเสาร์
ไพลิน
อ๋อ
ก็คือราศีมังกร
กับเพชรใช่ไหมคะ
ครับไม่เจ้าจะใช้น้ำเงินสดนะครับสีน้ำเงินสดนะ
ไพลินสีอ่อนๆหน่อย
สีฟ้าครับ
สีฟ้าสีฟ้ากับสีกับเพชรนะครับ
สีฟ้า อความารีนฮะอความารีนสีฟ้า
นะครับ
ฮะ
นะครับผมครับครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเบรกสักนิดนึง
แล้วราศีตุลล่ะคะไอ้ราไอ้ไม่ใช่ราศีอะไรนะคะราศีเมถุนค่ะ
รับ ราศีเมถุน
ราศีเมถุน
เมถุนต้องเป็นหยกครับหยกกับมรกตครับ
ราศีเมถุนใช้หยกกับมรกตสีเขียวนะครับ
พวกสีเขียวครับ
ค่ะ
ครับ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 ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
พักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าค่อยมารับสายกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวโทรเข้ามาถามอาจารย์ได้เลยค่ะ